ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนู หน่วย ไปที่ Data เลือกหน่วย โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ค้นหาด้วยชื่อหน่วย หรือค้นหาด้วยสถานะ ส่วนที่ 2 ตารางแสดงข้อมูลชื่อหน่วย ส่วนที่ 3 เครื่องมือการใช้งานต่างๆ ตัวกรองการค้นหา ค้นหาจากชื่อหน่วย เช่น ขวด ถ้ามีข้อมูลในตารางก็จะถูกอัปเดตข้อมูลที่ค้นหา แต่ถ้าไม่มีข้อมูล ตารางจะแสดงว่าไม่พบรายการที่ค้นหา หรือค้นหาจากสถานะ เช่น ดูทั้งหมด ก็จะแสดงข้อมูลชื่อหน่วยที่ปิดใช้งานและเปิดใช้งานอยู่ หรืออาจจะดูแค่ที่ปิดใช้งาน หรือเปิดใช้งาน มาที่แถบเครื่องมือ ปุ่มแรก เพิ่ม เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างเพิ่มหน่วยเด้งขึ้นมา ปุ่มบันทึก สำหรับบันทึกข้อมูล ปุ่มยกเลิก สำหรับยกเลิกการบันทึกข้อมูล รหัสหน่วยสินค้าจะเป็นออโต้ ชื่อหน่วยสินค้า สถานะ โดยถ้ามีดอกจันสีแดง แปลว่าข้อมูลช่องนั้นจำเป็นต้องกรอก ถ้าไม่กรอกจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึก จะเห็นได้ว่าในตารางก็จะมีข้อมูลที่บันทึกเมื่อกี้ หรือค้นหาข้อมูลที่บันทึก ก็จะเจอข้อมูลที่บันทึกเข้าเมื่อกี้ ต่อมานำเข้าผ่าน Excel เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างเพิ่มผ่าน Excel เด้งขึ้นมา กดเลือกไฟล์ Excel ของท่าน กดเลือกชีต เมื่อเลือกชีตแล้ว ก็จะแสดงข้อมูลของ Excel ที่มีอยู่ ต่อมาด้านล่าง เลือกคอลัมน์ตามหัวข้อของข้อมูล โดยจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 อันก็คือชื่อหน่วยและสถานะ โดยชื่อหน่วยที่มีดอกจันสีแดงแปลว่าข้อมูลนั้นจำเป็นต้องเลือก ถ้าไม่เลือกจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ กดเลือก โดยตัวเลขที่ขึ้นมาพวกนี้คือตัวเลขตามคอลัมน์ต่างๆ เช่น ลำดับคอลัมน์ 1 ชื่อหน่วยคอลัมน์ 2 สถานะคอลัมน์ 3 เลือกให้ตรงตามคอลัมน์ของข้อมูลของเรา ชื่อหน่วยของผมอยู่อันที่ 2 สถานะอันที่ 3 เมื่อเลือกข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึก เพิ่มรายการเสร็จสิ้นทั้งหมด 2 รายการ สำเร็จ 2 รายการ ลองค้นหาข้อมูลที่เพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ ในตารางก็จะมีแสดงข้อมูลกิโลกรัม 2 และ 3 ที่ได้เพิ่มเข้าเมื่อกี้ ต่อมาปุ่มแก้ไข เลือกข้อมูลที่ต้องการแก้ไข เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างแก้ไขหน่วยเด้งขึ้นมา สามารถแก้ไขชื่อหน่วยสินค้า และแก้ไขสถานะได้ ผมต้องการเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม 1 สถานะเป็นปิดการใช้งาน กดบันทึก ดูเฉพาะที่ไม่ได้ใช้แล้ว จะเห็นได้ว่าข้อมูลตอนแรกเป็นกิโลกรัม ได้เปลี่ยนเป็นกิโลกรัม 1 และสถานะเป็นการปิดใช้งาน ต่อมา แก้ไขหลายรายการ เลือกข้อมูลหลายรายการที่ต้องการแก้ไขพร้อมกัน เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างแก้ไขหลายรายการเด้งขึ้นมา โดยการแก้ไขหลายรายการจะมีให้แก้เพียงอย่างเดียวคือแก้ไขสถานะ เลือกสถานะที่ต้องการเช่น ปิดการใช้งานหรือใช้งาน บันทึกข้อมูล ดูสถานะที่ไม่ได้ใช้แล้ว จะเห็นได้ว่ากิโลกรัม 2 และ 3 ถูกปิดการใช้งานพร้อมกัน ถ้าหากต้องการเปิดใช้งานชื่อหน่วยที่ปิดการใช้งาน ให้ทำการเลือกข้อมูลที่ต้องการ กดปุ่มแก้ไขหลายรายการ เลือกแก้ไขสถานะ แล้วเลือกเป็นการใช้งาน ดูข้อมูลที่ใช้อยู่ จะเห็นได้ว่าชื่อหน่วยที่ปิดการใช้งานได้เปิดใช้งานอีกครั้ง ต่อมาปุ่มปิดการใช้งาน เลือกข้อมูลที่ต้องการปิดการใช้งาน กดปิดการใช้งาน ดูข้อมูลที่ไม่ใช้แล้ว จะเห็นได้ว่ากิโลกรัม 3 ถูกปิดการใช้งานเรียบร้อย สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูหน่วยก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ